สวัสดีครับพบกับที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยหนึ่งลุมข่าวสารฟุตบอลฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวตอกหน้าจ่าฝูงโดมินิก โซบอสไลสวนสื่อเลิกอวยปืนกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลทันทีครับเมื่อโดมินิก โซบอสไลกองกลางตัวเก่งของลิเวอร์พูลออกมาให้สัมภาษณ์แบบสุดมันก่อนเกมสำคัญที่จะต้องบุกไปเยือนอาร์เซนอลช่วงต้นเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก โดยเจ้าตัวสวนกระแสสื่อที่พยายามยกให้อาร์เซนอลเป็นว่าที่แชมป์ไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อถูกถามว่าลิเวอร์พูลกำลังจะต้องเผชิญหน้ากับแชมป์หมายถึงอาร์เซนอลที่ฟอร์มแรงและนำจ่าฝูงโซบอสไลตอบกลับทันทีว่าโอ้พระเจ้าหนทางยังอีกยาวไกลพรีเมียร์ลีกไม่ใช่เรื่องง่ายคุณไม่มีทางได้แชมป์ตั้งแต่เดือนมกราคมหรอกโซบอสไลกล่าวเสริมแบบมั่นใจว่าผมไม่คิดว่าเรากำลังเล่นกับทีมแชมป์แต่เป็นพวกเขาต่างหากที่กำลังลงเล่นกับทีมแชมป์ลิเวอร์พูลซึ่งเป็นการเตือนสติว่าลิเวอร์พูลคือเจ้าของแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ เขายอมรับว่าอาร์เซนอลคือหนึ่งในตัวเต็งที่มีผู้เล่นยอดเยี่ยมแต่ก็ย้ำว่าอย่าลืมทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือแอสตันวิลล่าที่กำลังพลทำที่กำลังทำผลงานได้ดีเช่นกันบทสัมภาษณ์นี้แสดงให้เห็นชัดเจนครับว่าในสายตาของนักเตะลิเวอร์พูลพวกเขาไม่ได้มองว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าจนแตะต้องไม่ได้และพร้อมจะพิสูจน์ในสนามว่าใครกันแน่คือของจริงเอาละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ